สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ จะพาทุกคนมาเล่นปั้นไอดีใหม่กันต่อนะครับเซิร์ฟ700นะฮะก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าจะทำอะไรบ้างแล้วพลังเนี่ยมันจะขึ้นไหมเนี่ยก็ติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมในรับชมคลิปกันนี้ผ่าน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับอีกช่องทางนึงคือการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องได้เช่นกันแต่ถ้าไม่สะดวกก็สามารถกดไลค์กันมาเยอะนะครับกดคอมเมนต์พูดคุยกันมาเยอะเพื่อให้คลิปวิดีโอของช่องเราเนี่ยคนอื่นมากขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมได้เลยก็ ผม on ตั้งแต่กลางวันนะครับ โอเคเรียบร้อย ก็ หมุนวงล้อก่อนเลยนะครับอย่าลืมนะฮะผมลืมไปนะครับบางวันผมก็ลืม นะครับผมเฮ้ย ใครได้ 90,000 บ้างวะ กรี๊ดเลยนะบอกก่อน <laughs> ทำไมต้องกรี๊ดด้วย อ่ะ ไป ก็เดี๋ยววันนี้เรา ขอเช็คหน่อยนะว่าโซโลอาร์คผมนั้นเป็นอย่างไรบ้าง โซโลอาร์คอาการดีขึ้นยัง <laughs> เฮ้ยผมขาดเศษอีก10 กว่าป่ะ นี่ไงโซโลอาร์คโซลัว ขอดูหน่อยนะว่านิสัยโซลัวเป็นยังไงผมว่าจะเรียกเลยนะวันนี้เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวผมย่อยเศษอื่นๆแล้วผมก็จะเรียกโซลัวมาใช้งาน นิสัยไม่ดีนะ refresh สักทีได้ไหมอยากรู้ มุทะลุก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวค่อยเรียกเขาแล้วครับเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์ <laughs> ฮี celebi ผมจะ 80,000 แล้วนะ แจ่มมากนะครับผม ดีมากๆเลยนะครับตอนนี้มี celebi แต่ว่าก็ยังอ่อนอยู่เยอะนะครับยังไม่มีอะไรเลย อ่ะอย่าไปเล่นทีมข้ามเซิร์ฟก่อนเพราะว่าจะหมดเวลานะครับ อ่ะ มีคนเล่นอยู่ด้วยนะ ไปขอแจมเขาจะให้เล่นไหมอ่ะ ไปลุยเลยครับ ขอเล่นด้วยคนนะอย่าไล่เราเลย เราโดนไล่ทุกวันเลย ทำไมเงียบล่ะ ทำไมไม่กดเข้าไปเล่นกัน <laughs> สงสัย พิจารณาเราอยู่ใช่ไหม นะครับเขาไม่ได้กดนะเขารอ จนกว่าจะถึงเวลานะ แล้วเขาก็เข้าไปเลย ขออนุญาตขยับ ร่างกายแป๊บหนึ่งนะฮะขยับไม้ด้วย โอเคลุยนะครับ รอโอกาสและรอเวลานะครับ เขาไม่ยอมตีอ่ะนะครับ เขารอคูลดาวน์จน25 วิเลย อ่ะโอเคไม่เป็นไร โอ้โหแล้วได้ผลนะ คือล่วงเลยทีเดียวนะ แล้วเขาก็รอ cooldown เหมือนเดิม รอไปนะครับ มาครับด่านสุดท้ายนะครับ รอโคตรนานนะครับ บอกแค่นี้ 30 วิทุก turn นะครับ โอ้โห รอประมาณเกือบ5 นาทีแล้วนะด่านนี้ ค่อนข้างนานเลยทีเดียว เขาไม่ยอมกด skill เลย มันไม่น่าตั้งวินาทีนานเกินไปเนาะ ผมว่าภายใน 5 วินาทีอ่ะควรตัดสินใจได้แล้วนะครับว่าจะออก skill อะไรเนาะ เซ็งนิดหน่อยนะเนี่ย ก็มาด่านบรูเซลนะ มีลูเกียนะครับ แล้วก็ celebi ด้วย เมื่อกี้ลุ้นอยู่นานเลยว่าเขาจะถีบเราออกจากทีมไหมนะครับ เขาไม่ถีบนะ ก็ให้กำลังใจครับ จัดไปขอหนักๆครับ สุดยอด ยอดเยี่ยม ที่สุดใน3โลก ท้ายแล้วครับ เก่งจริงนะครับ ใช้ได้เลยตัวนี้ ยอดเยี่ยม ด่านไปครับ มาครับ สวนสาธารณะบานาน่านะ มันจะเป็นตัวเดิมด้วยนะเนี่ย จัดไปนะครับ เขาไม่กดเข้าอีกนะ อ๋อ คนนี้นี่เอง ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห รอนานมากอะ ขออนุญาตแล้วกันนะครับ เวลาผมก็ไม่ค่อยจะมีด้วย มาด่านอารามโฮโอเนาะ มันจะเป็นลูเกียนะครับผม แล้วก็มีสวัมเพิร์ส รอดูเขาจะไล่เราออกไหมนะครับ โดนถีบออกมาจริงๆครับ โอเค เดี๋ยวผม พักทำใจสัก 10 นาทีแล้วกัน เดี๋ยวผมเข้ามาเล่นใหม่นะฮะ โอเคครับ มาลุยกันนะฮะ ก็หมดไปวันละ อ้าว 1,000 พอดีนะครับผม ได้ของได้อะไรนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไป แล้วเราก็จบ การันตีตัวที่3แล้วนะฮะ ต่อจากนี้ไปนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องการเทพอีกก็ต้องรอทุกๆ 25,000 นะ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ พูดถึงนะ แต่ก็ ไม่เป็นไรนะครับผม เอ้ย ผมเข้ามาทำไมเนี่ย ก็ต่อนี้ไปผมก็จะเก็บเพชรนะครับ ในการ กดพาร์ทเนาะ แต่ของเดือนนี้นะครับ ก็ไม่น่าทัน นะครับผม ทีมผจญภัยอยู่ไหน เมื่อกี้ผมเห็นทีมผจญภัย เดี๋ยวสักหน่อยหนึ่ง ส่งไว้ก่อนเลย เดี๋ยวเข้ามาใหม่ โอเค โอเค ยอดเยี่ยมครับ ยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะฮะ ด่าน2ต้องรอก่อนนะ เมื่อไหร่รูเกียจะมาให้จับนะฮะ อยากจับรูเกียเหลือเกินนะครับ ตรงไหนอีกนะครับ ตอนนี้ก็เราก็ปั้น celebi นะฮะ นี่เดี๋ยวจะปั้นต่อวันนี้นะครับ ปลูกเบอร์รี่ไปดิครับ รออะไร ปลูกเยอะๆนะฮะ จัดไปเยอะๆเลยนะครับผม กิราติน่า เกราดอส นะครับผม เฮ้ย อโรล่าคิวคอนผมไปไหนวะ ผมลืมอโรล่าคิวคอนนะ ใช่ไหม สักครู่นะ มันต้องวางโปเกมอนเพิ่มนะฮะ เดี๋ยวผมจะวางเจ้าตัว ลิงไฟไปก่อนนะ ลิงไฟ เดี๋ยวเข้าไปดูในนี่อ้อนี่เลยของครับ โอ้ ติดอันดับด้วยครับ อันดับ50กว่าก็ได้ตั้งเศษหนึ่ง อันดับ70ก็ได้เศษหนึ่งครับ ถือว่าโอเคนะ เก็บวันละเศษวันละเศษก็ได้อยู่นะฮะ สายฟรีขนาดนี้ครับ ฝึกหน่อยแล้วกัน มันจะ500,000แล้วอะ ปุ้ง เรียบร้อยครับ เลเวล19นะ ก็เดี๋ยวก็ได้ไอ้นี่ละ อ๋อ ผมมีอโรล่าคิวคอนอยู่นี่หว่า เก็บไว้ไหน อ๋อ ผมมาเก็บไว้ในนี้เว้ย โอ้โห ต้องมาคัดแยกกันใหม่เลยนะเนี่ย พูดถึงนะ ตัวไหนที่ไม่ค่อยได้เล่นนะ เอาเข้าไปในคลังก่อนปะ เอาไปเข้าไปก่อนเลยปะ ตัวที่ ไม่ค่อยมีบทบาทแล้วกันนะ ผมพูดว่าไม่ค่อยมีบทบาทเนาะ ฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ออกมาก่อน ตัวนี้ก็ได้อยู่ นี่ไงตัวใหม่ของผม ครับ อิโนมูเหรอ อิโนมูออกมาดูหน่อยนะ ซูแบทเนี่ย damage ดีนะครับ Daily Burst ตัวเทียนก็ damage ดีนะครับ คาบุโตะ เดี๋ยวผมคัดแยกก่อนแล้วกันนะ เนี่ยไอ้พวกนี้มันตัว damage ไม่ค่อยมีนะฮะ ก็เลย เก็บเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม อ๋อ ส่วนตัวนี้ทำเป็นอาโรล่าได้นะครับ อันนี้ยามิยามิเนาะ พาราเซ็กพาราเซกนะฮะ อ๋อ นักคราบวาคาชาโม ประมาณนี้ก่อนเนาะ ที่เหลือ เอ้ย มาดาซึโบมิ <laughs> ประมาณนี้นะ ที่เหลือ ถือว่าธรรมดามากสำหรับผมนะ อ่ะ โอเค ลุยกันต่อนะฮะ ไปที่กิลก่อน อ่ะ โอเค ลงต่อครับ มา ชะตาศัตรูนะครับผม 540,000 โหพลังเยอะมากนะครับ ทำไมพลังผมมันลดลงวะงงมากเลย โอ้โหมีลูเกียด้วยอ่ะโหดเกินอ่ะนะครับ โอ้โหมีตัวดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ผมยังกากอยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวต้องดัน celebi ขึ้นมาเล่นละมั้ง นะครับผม celebi อยู่ไหนวะเนี่ย โอเค สุดยอดเลย celebi เรา โอเค56นะ62 61นี่คือ celebi ของพวกเราทุกคน <laughs> อ่อนมากเลยพลังเลย มายัดไปก่อน celebi 90,000แล้วครับ ก็จะเอา celebi มาเล่นนะครับ ประมาณนี้ก่อน ยอมพลังลดแหละนะครับ ยอมพลังลดเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ยอมพลังลดเพื่อระยะยาว <laughs> อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองสู้ด้วยแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะสู้ได้ไหมนะครับ โอ้ยเถื่อนๆทั้งนั้นเลยแต่ละตัวนะฮะ ลองเล่นทีมนี้ดูก็ได้ ยังไม่ได้ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะ celebi นะ เอ้าลืมใช้ celebi นะ ทันไหมนี่ ไม่ทันแล้ว โอเค ยิงไปก่อนแล้วกัน แล้วผมก็ไม่ได้เอาตาเอาอะไรมาเหลือเนี่ย <laughs> โอ้โห มากันแบบตัวเปล่ามากๆ บอกแค่นี้เลย เฮ้ย มึนจัดเลย มาเกียร์หน้าแม่งถึกด้วย โซลัว อุ้ยโดนเลยนะครับ เรียบร้อยแล้ว มาแล้วหนึ่งนะ โอ้โห นี่ไง แล้วคือไม่ได้เอาอะไรมาเลยผมอะ แย่ละ แพ้เลยเนี่ย ลิซาดอนมันอยู่ตัวเองไม่ได้ด้วยแหละ ยังเก่งเลยอะน้องโซรัวนะฮะ ผมก็อยากเรียกโซรัวมาเล่นเหมือนกันนะ <laughs> พูดถึงนะ ว่าไปแล้วเดี๋ยวก็เรียกเลยดีกว่ามั้งนี้ ดูท่าละ สงสัยจะได้เรียกนะฮะ โอเค reset หน่อยนึง เล่นให้ครบ ขอให้ได้เล่นก่อนแล้วกัน ผมแค่เอาเข้ามาลงก่อน นะครับผม ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรบ้างครับ นี่ทุบคริสตัลก่อนแล้วกันนะ มีความมืดด้วยนะครับผม ความมืดก็คือตัวนี้ ผีความมืด กิราติน่า นะครับผม เกราดอส จัดไปก่อนแล้วกัน คร่าวๆ EP ที่แล้ว ต้อนรับ celebi ครับ EP นี้ต้อนรับโซรัวดีไหมเนี่ย ต้องค่อยๆอัปเกรดอ่ะต้องผลักดัน ตัวอื่นมาขึ้นมาเล่นบ้างเนาะ damage รวมกันไม่เท่าไหร่นะพูดถึงเมื่อกี้ โอเคครับเดี๋ยวมา นี่ผมตีแล้วผมไม่ได้สนใจอะไรมากหรอกมันก็ได้ ทองไม่ได้ต่างกันมากอ่ะมันก็ได้แสนนิดๆเหมือนเดิมนะฮะ โอเค ไม่ผมไม่อะไรมากครับ แค่เข้ารวมเฉย ได้น้อยอยู่นะ ไปลงไอ้นี่ก่อนนะครับ auto เอานะครับ จัดไป ไหวไหมล่ะต้องดูก่อนนะ ได้สบายตัวแรกนะ พลังยังไม่600,000เลยนะโอ้โหขึ้นช้ามากช่วงนี้ ไม่มีอะไรจะไปอัพมันนะ ก็พยายามฟาร์มของเต็มที่แล้วก็ได้แค่นี้นะครับ ไปเน้นช่วงนี้ <laughs> เน้นสุ่มกาชาเยอะนะครับผม ไม่ได้เอาเพชรไปทำอะไรมาก ก็มันมีโปเกมอนที่อยากได้ด้วยแหละนะฮะแล้วผมก็อยากได้การันตีเทพด้วย ซึ่ง celebi ก็เป็นตัวที่3นะที่เราได้มา เท่ากับว่า ID นี้เรามีเทพตัวที่1คือเรจิกิกัสเนาะ ตัวที่2เนี่ยได้เป็นมาชิบูนนะฮะเจ้ายุงตัวที่3เป็น celebi นะฮะ แล้วก็ตัวที่4เนี่ยถัดไปเนี่ยก็คือโซลัวหรือโซโลอาร์คที่เปลี่ยนร่างโซโลอาร์คเนาะ ก็เดี๋ยวจะหาจังหวะในการเรียกตอนนี้นิสัยมันยังไม่ค่อยดีอยู่อ้าวแพ้เลย โอเคประมาณนี้นะครับแค่เข้าร่วมเฉยๆอ๋อเดี๋ยวก่อนนะ การแข่งโปเกมอนใช่ไหมเมื่อกี้ อ๋ออยู่นี่มันไม่มีเปิดกล่องแล้วเนาะ อ่ะโอเค ก็ การแข่งโลกครับ โอ้ยเกือบไม่ทันแล้วจะเลยเวลาแล้วนะเนี่ย เพิ่งนึกได้นะครับว่ามีการแข่งโลกด้วยนะฮะ อ่ะลงสักหน่อยนึงนะครับผมนี่ คือตัวละครของเราครับสวยงาม ชนะดีมี celebi อยู่นะครับสู้ง่ายด้วยนะฮะ มี celebi อยู่ไม่กลัวอยู่แล้วนะครับผม ด่าน2ไปเลยนะครับ EP ที่แล้วเนี่ยไม่ได้ไปลงด่านนะฮะเอาพลังกายไปกดไอ้นั่นคูณ2นะฮะ มันมีกิจกรรมด่านระดับยากคูณ2ไง ก็เลยไปฟาร์มของฟาร์มอะไรมานะครับ ก็เดี๋ยวจะรีบเร่งนะครับ เก็บเวลดันพลังกันแล้วตอนนี้ พลังน้อยเกินครับ ดีมากนะฮะ ให้มันได้อย่างนี้สิครับผมกรอบทอง2กรอบม่วง1นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้มีพลังอะไรก็จะมาเทให้ celebi หน่อยละนะครับ ก็ในอนาคตถ้าเรามีเทพกว่านี้เราก็ค่อยโอนจาก celebi ไปตัวอื่นก็ได้นะครับ ตอนนี้ยังใช้หิน ถ่ายโอนยังอย่าเพิ่งใช้เลยนะครับมันไม่ค่อยคุ้ม นะฮะไปใช้ตอนพลังหลักล้านนะครับผมว่าคุ้มกว่า เพราะว่าของที่เรา สูญเสียเนี่ยมันเอากลับคืนมาไม่ได้นะครับ มันไม่คุ้มนะฮะ ถ้าเป็นกรณีที่เราใช้นั่นน่ะ หินไทยทอดอ่ะ จะเรียกหินไทยทอดหรือหินไทยโอนดี <laughs> โอเคครับ เรียบร้อย ได้เปิดกล่องกันเถอะนะครับ จัดไปได้เกราะม่วงมานะครับผม ต่อเลยครับ สู้ได้หมดเลยเนี่ย สบายๆมา พอได้อยู่ ตอนนี้พลังตกไปเหลือ 500,000 นะครับ ว่า เรา เลือกใช้ celebi แทนไลชูอาโรล่าเนาะ ไลชูอาโรล่าก็พักก่อนนะครับ ไปอยู่ทีม2 ไปอยู่กับแกราดอสนะครับ พวกเนี้ย ต่อเลยครับ ลิงๆ ตบเลี้ยงตัวเลยนะครับผม เมื่อเช้าก็เล่น ทีมข้ามเซิร์ฟแบบเซ็งๆนะฮะ เข้าด่านไหนก็โดนเขาเตะออกมานะครับ เห็นเลเวล เห็นตัวละครเรา เห็นสายฟรี PP0 เตะออกมาเฉยเลยอย่างเซ็งเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เข้าใจแหละ เขาคงอยากได้คนเก่งๆมาผ่านนะครับ แต่ว่าผมไม่เคยทำไง ผม เอาตัวเก่งๆมาช่วยคนอื่นดีกว่า สนุกกว่านะฮะ คิดแล้วก็เศร้าเซ็งจริงเลย เจอบ่อยช่วงนี้แบบ 3-4 วันนี้โดนเตะตลอดเลย ขนาดมีแค่5เกาะยังเล่นไม่ครบเลย คิดดูแล้วกัน ก็เลยอาศัย auto แบบว่าไปช่วยคนอื่นเขาแทนอะไรเงี้ย เปิดได้ไม่ครบด้วย โอเค เหลือกี่คนอ่ะ เอาได้แล้วนี่หว่า ได้เอสีเขียวมา 500,000 500,000 500,000 ลองดูก่อนนะ 500,000 พอดี ใกล้เคียงกันนะ ลองดูก่อนเผื่อนะครับ มี celebi เผื่อช่วยได้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ก่อนนะพอ celebi เข้าทีมมัน auto ได้ชนะดีมากเลยนะ เห็นปะ ไม่รู้เป็นที่ celebi หรือว่าเป็นที่ระบบเกมหรือว่ามันฟลุกนะฮะ ลองดูก่อนนะครับ อย่างน้อยเราสู้เพิ่มอีกคนนึงก็ได้แต้มเพิ่มเนาะ เอาแต้มไปแลกประดับใช้ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยแลกมาใช้หรอก ผมจะแลกมา เอามาตีบวกอะไรพวกนี้มากกว่า โอเค สู้ไม่ได้เนาะ แพ้ ประมาณนี้ครับ ก็จบสิ้น นะครับสำหรับวันนี้นะฮะ โอเค ถือว่าเราเข้าเล่นแล้วนะ โอเค ครบแล้ว 150 นะฮะ แต้มถึงแล้ว แต้มทะลุแล้วด้วย เล่น tower กันก่อนดีกว่า ไปกันได้น้อยชั้นมากเลยนะครับ โอ้โห เปิดกันได้น้อยหนึ่ง ได้ speed มาหน่อยหนึ่งนะ พูดถึงนะ ลุยกันเลยครับ เท่าไหนเท่านั้นแหละนะครับ นี่ครับ เรามี celebi นะครับผม 49 จัดไป มีบักฟุนด้วย บักฟุนนี่ skill แรงมากนะ พูดถึงนะ เอาละครับ 480,000 500,000 นะครับ กลับไปสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง เปิดโล่ก่อนครับ นี่ครับ ใช้ skill นี้ก่อนนะ ไม่ถูกล้อมรอบนะครับ อันนี้ค่อยว่าที่หลัง ใช้ skill นี้ก่อน แล้วค่อยมาเปิด skill buff นะครับผม นี่แม่งตีแรงครับ พ่นไปดิ ฟึบเพิ่มพลังจ้า โดนก่อนเลยจ้าอุ้ยวืดวืดวืด รอดรอดเซรอดเซเรียบร้อย อ่ะผ่านด่านแรกไปนะครับผม ก็ไม่มีอะไร เป็นที่น่ากังวลนะฮะ ไม่ได้ยากมากมายอะไรทั้งนั้น ต่อไปด่าน19นะฮะ มีเกรเซียด้วยนะ กราเซีย เดี๋ยวจบด่านนี้ก็จะอัพพลังลุยด่านละ ระบบในการเล่นมันยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ปึ้ง เรียบร้อย เกรเซีย เฮ้ย บ้าเอ้ย อย่ามาทำนิสัย อย่ามาทำนิสัย เรียบร้อยครับผม ยิงอันติแล้วเลือดเต็มไง เลจีกัสก็ยังมีประโยชน์นะครับ ผมก็ยังใช้งานเขาอยู่นะ มีมาชีบูนเนี่ยไม่ได้ใช้งานเขา ไปอยู่ทีม2แทนนะครับ สู้ทีม2ก็พอเราเลือกเอานะครับ ถ้าจะเน้นผ่านด่านก็เลือกพลังน้อยๆหน่อย มันก็ได้แค่แต้มน้อยอ่ะ ตี celebi ก่อนนะฮะลำดับแรก ฟืบเข้าไป โอเค ฟึ่ง เรียบร้อยครับ มีโล่มีอะไร เฮ้ย อะไรเองวะเนี่ย มันจะง่ายไปไหม เปิดโล่หน่อย เพิ่มพลัง โอเค คือไอ้โล่อมตะของ celebi มันจะสุ่มนะฮะ มันในแต่ละ turn มันจะสุ่มมานะครับ เป็น passive ของเขา โอเค ถ้าโชคดีก็จะมาตลอดนะครับ อย่างน้อยก็เปิดอมตะได้ โดยที่เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ต้อง ใส่ดิสกิลโล่อมตะนะครับ คือก็อย่างที่บอกเลยนะครับ celebi มันช่วยให้เราผ่านด่านได้ง่ายขึ้น มันมีทั้ง skill ลบล้าง buff นะครับ skill เปิดโล่นะครับ skill เพิ่มเลือดนะฮะ skill เพิ่มแรงโจมตี คือมันเป็นตัว sup ที่ดีมากๆนะครับ ผมก็เลยค่อนข้างชอบ เอาแล้วงานเข้าแล้วลืมบินก่อน สงสัยจะไม่รอด <laughs> อุ้ยดูมันชุดเลยว่ะ บินหนีก่อนแล้วกัน โอเค อมตะก่อน ฟึ้งหิวเลือดแล้วอมตะด้วยนะครับ บอกก่อนเล่นๆผ่านด่านโคตรง่ายนะครับผม เลือดเต็มเป็นทางๆเลยครับ คือมันเล่นง่ายขึ้นเยอะอะนะครับผมไม่รู้จะพูดอะไรอะอวยก่อนแล้วกัน อวย celebi ก่อนแล้วกัน เป็นตัว sup ที่ผมชอบมากเลย บอกแค่นี้ นะครับผม สมัยที่ผมเล่นนะครับเซิร์ฟ 12 เนาะเซิร์ฟแรกเลยตั้งแต่เปิดเกมมา 7 ปีอะ การันตีตัวแรกที่ผมได้คือ celebi นะครับ เอาจริงๆ ผมก็ได้ celebi เป็นตัวแรกเหมือนกัน เรียบร้อย จะตายแล้ว celebi งานงอกแล้ว อวยจัดไง ตายเลยนะครับ สมหน้าเลย อวยเยอะไปหน่อย <laughs> อวยเยอะไปหน่อยตายเลยครับผม แต่ก็ผ่านได้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปชุบชีวิตเอานะครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปซีเรียสครับ26แล้ว ลุยกันเลยแล้วกันนะ celebi ไม่อยู่อ่ะใครมาเล่นนะเอ้าแน่นอนเลยครับ คู่ซีคู่ฮาเหมือนเดิมครับ ไรชู <laughs> ไรชูคู่ซีคู่ฮานะครับ กามอนเดล โฉบไปดิครับ อ้าวนี่ก็เต็มดิครับนี่โดนไปดิครับกินเต็มฮะ โดนครับ นี่ครับยิงตูมตูม เปิดโล่ไปทีนึงนะครับ นี่ไงโดนไปดีโดนไปดีอ้ายตาย โอ้โหตายไปแล้ว2หน่อ ตายไปแล้ว2หน่อครับอ้าวแล้วไม่มีให้เพิ่มแล้วนะไม่เหลือแล้วนะ ลองสักด่านหนึ่งนะฮะ กิลาติน่ามา เราอยู่กันแบบโดยที่ไม่มีเทพเจ้าของเราแล้วนะครับ ตัวหลักเราด้องหมดแล้วนะไม่เหลือแล้วนะ นี่เป็นทีมผสมแล้วนะน่าจะสู้ไม่ไหวหรอกโอ้โหมาถึงก็โดนก่อนเลยจบครับเลิกออก โอเคก็ได้มาหลายด่านอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเล่นครบจบสิ้นแล้วมั้ง อ๋อเหลือไอ้นั่นนี่หว่า ต่อสู้จำกัดข้ามเซิร์ฟนะครับ โอเคปิดแล้วนะครับครบแล้วนะ โอเคจบก็คือจบนะ เราไปกวาดล้างตรงนี้กันนะฮะ1 2 3นะครับโอเคเรียบร้อย ผ่าน achievement นะครับผมแล้วก็ แมวกดแมวก่อน แล้วก็อะไรอีกวะฟักไข่5 รอบ เฮ้ยได้ดิสมาว่ะเป็นดิสกากนะดิสขาว ดิสกรอบขาวนะฮะโอเค เดี๋ยวกด5ก่อนมันได้ EP นะ ขี้เกียจรอ cooldown แล้ว เราไม่ได้เล่นทั้งวันนะจริงๆมันก็รอแค่10 นาทีอะ แต่เบ็ดเสร็จก็1 ชั่วโมงเลยก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับก็ขี้เกียจรอนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็อย่าลง เสาท้องฟ้านะครับ ลงแบบแพ้ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่ได้เข้าร่วมก็พอนะฮะ ลองดูแล้วกันประมาณนี้ เมื่อจะผ่านด่านแรกได้แล้วเนี่ยไอ้ด่านที่มันเป็นยูโนวาเอ้ยแบ็คไวท์เนี่ยโหแม่งเก่งเกินอะ โหดเกินไปป่ะเออนะ โอเค เปิดโล่ก่อนนะครับ โอ้ celebi ไปละตัว sup เราไม่เหลือละ ตัว sup หายก็จบเลยอย่างนี้ชีวิต โหดเกินนะ ก็ยังผ่านไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคเล่นครบแล้ว ไม่ผ่านด้วยไม่ผ่านก็คือไม่ได้นะครับผม โอเคเรียบร้อยนะประมาณนี้เดี๋ยวเรา ทำการเพิ่มพลังกันก่อนแล้วกันนะ หาพลังกันครับ ใส่พลังเข้าไปก่อนเลย โอเค กลั่นได้อยู่นะ โอเค พอได้อยู่นะครับ อ่ะ ต่อเลยนะฮะ มี skill ใช่ไหม เขาบอก up skill นี้ใช่ไหม25 ถึงจะผ่านด่านได้อะไรเงี้ยใช่ไหมเห็นเขาพูดอยู่นะ ผมรีไซเคิลนะ จริงๆมันก็ใส่มาใส่คอ skill ไม่ได้หรอเนี่ย โอเค25แล้ว พอมันบอกว่า25เนี่ยนะมันก็บอกให้เข้าไปสู้ยิมนั้นได้เนาะ เนี่ยลองดูไหม20ก็ได้แล้วนี่ ไหนลองดูก่อนว่ารอบนี้จะได้ไหมนะครับ ลองดูนะ ได้ดิวะเฮ้ยได้แล้วตีเข้าแล้ว โอเคอยู่นะครับ ตอนแรกตีไม่เข้าเลยนะ มาแล้วครับ มาแล้วอุ้ยล่วงเลยนะโอเคอยู่เนี่ยเฮ้ยแต่จะได้4ดาวป่ะวะทำมาเล่นไป มันดูเหมือนจะไม่ได้4ดาวไงก็ไม่รู้นะ โอเค ไม่ได้เนาะได้3ดาวเอง แต่ก็ยังถือว่าผ่านแหละนะครับก็ได้แต้มได้อะไรไปเนาะ อ่ะเดี๋ยวไว้พร้อมกว่านี้ค่อยสู้แล้วกัน อ่ะโอเคเข้ามาลองดูเฉยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปอัพพลังกันต่อเนาะตรงนี้ ประวัติจนภัยเนาะ โอ้ได้น้อยมากเลยเพราะว่า ยังเล่นไม่สำเร็จเลยตรงเนี้ย โอเค โอเคเนาะประมาณนี้แหละนะครับ เอาเดี๋ยวที่พออัพได้เนาะ โอ้โหนี่ผมกด ขออวยพรมานะครับ ได้ม่วงมาด้วยอะนะครับ ก็รออะไรครับต้องไปใส่แล้วล่ะเป็นอย่างนี้ ไหนม่วงวะโอ้โหนี่ครับอยู่ตรงนี้พอดีเลย แจ่มเลยอะนะครับผม กำลังเป็นสิ่งที่ต้องการพอดีนะครับ ตรงนี้อ้าวนี่ครับ ฟ้ามาพอดีเลยเข้าร่วมเลยครับรออะไร อ่ะจัดไปนะฮะ ไอ้ไม่มีเนาะไอ้เทา โอเคก็ถือว่าใช้ได้นะแต่ว่ายังตีบวกไม่ได้เนี่ย เพราะว่าไอเทมไม่พอเนาะเก็บไว้ก่อนนะครับถือว่าเราใส่ พลังเข้าไปแล้วเนาะ อ่ะโอเคก็ได้มาระดับหนึ่งนะพลังนะ อ่ะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูด่านผจญภัยกันหน่อยนึง มันไหวไหมเนี่ยด่านผจญภัย โอ้โห ค่อนข้างเยอะนะครับพลังเถื่อนไหม ผมมองมันเถื่อนไปนะ ยังน่าจะเล่นไม่ไหวนะครับ นี่หนักเลยด่านพวกนี้หนักกว่าเดิมอีกนะฮะ โอ้โห โหดจัดนะครับผม อ่ะโอเคก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันนะครับผม ก็เดี๋ยวอัพพลังอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันอ๋อยังมี พลังข้างในนะยังไม่ได้อัพยังไม่ได้เลยนะครับผม เดี๋ยว celebi อยู่ไหนเนี่ย อัพ celebi ก่อนเนาะ นี่ครับกวาดล้างไป ไม่ค่อยได้ดูท่าแล้วมันจะไม่ได้ <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้แค่กดไปนะฮะ40แล้วนะครับผม รู้สึกว่าจะใส่ อันนี้ได้อยู่นะ โอเค มาสัก950,000นะ ก็พอได้นะ ตีบวกเพิ่มไปเลยนะ ตีบวกหนักๆครับ ทีมก็จะขึ้นแสนแล้วแหละนะครับผมนิดเดียวเองนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็นะฮะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าช่วงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ